การตายของสองศพพ่อกับลูกดารุณีกับลุงนิพนธ์คือคดีนี้มันโหดร้ายมากเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงจำได้สองพ่อลูกเนี่ยถูกคนที่ลงมือสังหารคุณดารุณีเนี่ยแกต้องตายเพราะฝีมือของอดีตสามีก็คือในโชคชัยแล้วตัวในโชคชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะรัวยิง ทางด้านคุณดารณีแล้วก็คุณพ่อของเขาเนี่ยก็คือลุงนิพนธ์เนี่ยตายอยู่ที่ตรงบริเวณหน้าวัดเจ้าปลุกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสองพ่อลูกตายในรถเลยนะครับและเอาจริงถามว่าปมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันมาจากเรื่องหึงหวงเพราะหลังจากเกิดเรื่องขอดูภาพเมื่อคืนนี้หน่อยในโชคชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกถูกคุมตัวแล้วปรากฏว่าแกยอมรับว่าแกหึงเมียแกเนี่ยซึ่งเลิกลากันไปแล้วแต่ว่าเมียยังไม่ยอมกลับมาคืนดีก็เลยยิงทิ้งที่มันน่าตกใจคือเลยไหมฮะก่อนจะยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าทางด้านดารุณีเนี่ยเอาลูกมาด้วยถูกไหมสองคนนะฮะสี่ขวบกับเจ็ดขวบแล้วปรากฏโชคดีคือเด็กเนี่ยลงไปวิ่งเล่นข้างล่างปรากฏในโชคชัยเนี่ยซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นพ่อด้วย
ใช่ฮะ
ยิงถล่มรถเลยดูวงจรปิดตั้งแต่นาทีแรกเลยฮะทางด้านของคุณดารุณีหรือว่าน้องนิวแกขับรถก่อนจะมาจอดที่หน้าวัดเจ้าปลุก
ใช่ฮะก็จะมีภาพกล้องวงจรปิดลักษณะก็คือเขามาที่วัดแห่งนี้เนื่องจากว่าจะต้องมาเหมือนเป็นครูสอนแอโรบิกด้วยก็จะเห็นว่านี่คือตัวคุณนิวหรือว่าตัวคุณดารุณีเนี่ยฮะเดินทางมาขับรถมาหลังจากนั้นก็จะเห็นว่าโชคชัยเข้าใจว่าจะมีการนัดรับลูกกันที่วัดแห่งนี้ก็เห็นว่าเขาขับรถมุ่งหน้าไปที่วัดก็คือช่วงประมาณสักสี่โมงสิบแปดนาทีหลังจากนั้นฮะภาพตัวต่อมาจะเห็นคือภายในวัดเลยเป็นช่วงวินาทีก่อนจะมาเกิดเรื่องฮะอันนี้เป็นหลักฐานตัวสำคัญตอนช่วงเวลาประมาณสักหกโมงยี่สิบสี่นาทีมันเป็นช่วงที่บอกว่าตัวคนตายคุณนิวเองเนี่ยเขากำลังคือส่งลูกเสร็จแล้วเขากำลังจะขับรถออกจากที่นี่และไม่ยอมคุยกับสามีอดีตสามีก็คือโชคชัยโชคชัยขับรถประกบแบบนี้เลยฮะพอขับรถขวางด้านหน้าดารุณีก็ไปไหนไม่ได้หลังจากนั้นโชคชัยก็เลยมีการลงมาจากรถตามที่เขาบอกก็คือว่าเขาพยายามจะเรียกเมียให้ลงมาคุยกันข้างล่างตอนนี้ลูกกำลังวิ่งเล่นอยู่ที่วัดอยู่
อืม อืม
ตัวโชคชัยก็เลยมีการเคาะรถเคาะรถจะเห็นว่าเขายืนวนไปวนมาอยู่กับรถนานพอสมควรสุดท้ายนิวไม่ยอมลงดูภาพตัวสำคัญเลยฮะ ก็จะเห็นไกลสักนิดนึงเข้าใจว่าวินาทีนี้แหละตัวของโชคชัยเองชักอาวุธปืนออกมาแล้วรัวยิงอะฮะยิงตั้งแต่บริเวณหน้ากระจกด้านหน้าของรถแล้วก็ด้านข้างฮะ
นี่ฮะ เห็นบอกว่าเดินอ้อมไปด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วยิงแบบรัวหมดแม็กเลยนะฮะสิบห้านัดซ้อนโดยหลังจากยิงเสร็จสับเรียบร้อยทำยังไงต่อ
ภาพกล้องวงจรปิดตัวต่อมาที่เป็นภาพค่อนข้างที่จะบีบหัวใจ
นี่นี่ให้มันเห็นทีมงานเอาบาร์ลงให้หมดก่อนฮะมันจะเห็นเงาคนอยู่ข้างล่างเหมือนคนเขาได้ยินเสียงแล้วเขาจะเหมือนกับผงกหัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเลื่อนภาพย้อนกลับไปนิดนึงเห็นไหมฮะเหมือนคนเนี่ยตรงข้างล่างมุมจอ
ใช่ ก็เริ่มแตกตื่นกันแล้วได้ยินเสียงปืน
เริ่มแตกตื่นเพราะได้ยินเสียงแล้วแล้วโชคชัยเนี่ยยิงเมียก่อนนะฮะเมียเป็นคนขับถูกไหมแล้วพ่อก็คือพ่อตาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆยิงตั้งแต่เมียเสร็จแล้วเหมือนเดินไปข้างหน้าแล้วยิงพ่อเขาอีกหลังจากนั้น
ใช่ฮะ จะเห็นภาพก็คือลูกอะฮะลูกหนึ่งคนได้ยินเสียงปืนแล้ววิ่งเข้ามาเนี่ยฮะเข้าใจว่าวิ่งเข้ามาหาคุณพ่อก็คือจะเห็นว่าในกล้องวงจรปิดเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเนี่ยฮะ
โอ้ย
อันนี้น่าจะเป็นเด็กสี่ขวบที่วิ่งเข้ามาเพราะว่าเจ็ดขวบน่าจะรออยู่อีกจุดหนึ่งสี่ขวบเนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินมาที่ข้างรถ
อืม
ตามที่พยานบอกได้ยินเขาเรียกว่าเรียกพ่อฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นว่าคุณโชคชัยเดินมาหาลูกของตัวเองแล้วก็มีการอุ้มลูกตัวเองขึ้นไปในรถฮะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างบีบใจแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มมีการเดินเข้าไปเดี๋ยวเปิดภาพตัวต่อมาเลย
นี่ป่ะ
ใช่ฮะชาวบ้านก็เริ่มเข้ามาตอนนี้ตัวของคุณโชคชัยเข้าไปอยู่ในรถแล้วต่อมาภาพกู้ภัยจะเข้ามาในที่เกิดเหตุก็โชคชัยก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะฮะรอจนกู้ภัยมาเกือบสิบนาทีเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็คือตัวโชคชัยขี่รถคันนี้ออกไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเลย
เอาลูกไปฝากกับญาติ
ถูกต้องฮะ
ตำรวจเขาก็เลยไปตามจนเจอถูกไหม
ใช่ฮะ
ว่าไอ้นี่เนี่ยต้องกลับไปที่บ้านญาติคุณผู้ชมครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะขอภาพตอนทุ่มสิบห้าเลยก็แล้วกันเป็นปากซอยเข้าบ้านของเจ้าโชคอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากยิงเสร็จแล้วเนี่ยในโชคเนี่ยนะฮะเลี้ยวรถกลับบ้านคุณผู้ชมครับเพราะอย่างที่บอกนี่ฮะมันต้องเอาลูก มาฝากคุณย่าก็คือแม่ของในโชคเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเห็นตอนเลี้ยวรถเข้ามาเลยนี่คือนาทีฆ่าเมียกับพ่อตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ส่วนกล้องใกล้ๆที่เกิดเหตุมันจะมีกล้องวินาทีที่ได้ยินเสียงปืนนะฮะลองเปิดขึ้นมาสักนิดหนึ่งฮะตอนช่วงหกโมงยี่สิบห้านาทีจะได้ยินเสียงปืนรัวเป็นสิบนัดเลยประมาณสิบห้านัด
เอาภาพกลับเมื่อกี้ที่รถมา คุณผู้ชมครับตัวทางซ้ายมือเนี่ยมันจะรับกับตัวขวามือเพราะซ้ายมือคือนาทียิงแล้วสิบห้านัดขวามือคือมันมาจอดรถขวางแล้วมันลงมาเพื่อจะเคาะกระจกขอให้น้องนิวลงมาคุยแต่น้องนิวไม่ไม่ลงคุณผู้ชมเชื่อไหมที่มันโหดร้ายก็คือมันยิงเขาเสร็จมันอุ้มลูกกลับไปที่บ้านฝากแม่เอาไว้ให้เลี้ยงลูกกลับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อคืนนี้พอเราได้วงจรปิดตอนมันเลี้ยวกลับไปที่บ้านแม่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูภาพตอนที่เขาคุมตัวเอาเมื่อคืนก่อนนะฮะตำรวจเอาตัวในโชคเนี่ยมาที่โรงพักคุณผู้ชมเชื่อไหมครับเขาหัวเราะนะฮะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สลดเลยว่าเขาฆ่าคนตายถึงสองศพนี่คือภาพตอนคุมตัวมาเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวจะพยายามถามใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ตอบเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับทีมงาน นี่ฮะ นี่ฮะนี่เมื่อคืน นี่
พี่เกิดเกิดอะไรขึ้นพี่
พี่เราทำทำไมอ่ะพี่เราแค้นอะไรครับภรรยาครับตอบพี่
พี่คะคับแค้นอะไรบอกได้นะคะพี่
อยากอยากชี้แจงอะไรไหมพี่
พี่เราทำเพราะอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ทำไมเราต้องยิงโหดขนาดนั้นนะครับพี่
พี่พูดได้นะคะ
ครับ
พี่อยากบอกอะไรกับครอบครัวภรรยาพ่อตาบ้างคะเราทำไปเพราะอะไรคะพี่
อยากชี้แจงอะไรไหมครับพี่อยากขอโทษคนตายไหมครับ
ผมดูนะฮะอันนี้เหมือนจะสะบัดด้วยนะฮะไม่ค่อยอยากให้ใครโดนตัว แล้วเอาจริงพฤติกรรมไอ้นี่โหดมากนะฮะเพราะวันนี้เราไปเจอญาติเดี๋ยวญาติจะแฉว่ามันโหดขนาดไหนจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันง้อดีๆเนี่ยเมียอาจจะคืนดีเพราะเมียเห็นแก่ลูกแต่พฤติกรรมเนี่ยมันตีเมียตั้งแต่เมียท้องนะฮะยันวันนี้เมียคลอดลูกมาแล้วสองคนในขอเปิดภาพตอนไอ้หมอนี่หัวเราะหน่อยดิมันจะมีภาพอยู่ในห้องสอบอะ ปรากฏว่าพอลากเข้าไปในห้องสอบคุณผู้ชมฮะเขายืนคุยกับตำรวจเหมือนกับเขาไม่สำนึกอะไรเลยนี่ฮะ เดี๋ยว ก่อนตำรวจจะปิดม่านเป็นไปได้หยุดภาพตอนเขาแสยะยิ้มหน่อยดิยิ้มอำมหิตอะนี่ฮะ คุณผู้ชมเห็นหน้าใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ตอน สิบโมงทางด้านผู้การอยุธยาพลตำรวจตรีโชติวิวัฒน์เหลืองวิไลไปสภ.โรงช้างแล้วก็สอบปากคำด้วยตนเองดูบรรยากาศการสอบปากคำสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นเขาไม่ยอมคุยกับสื่อแต่ที่น่าสนใจก็คือพอผู้การสอบเสร็จผู้การออกมาบอกกับนักข่าวบอกว่าตัวในโชคอ้างว่าเขาป่วยซึมเศร้าแล้วเขาไม่ได้กินยา นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะเคยคุยกับหมอใครดูช่องแปดใครดูลุยเนี่ยจะรู้เราเคยพูดเรื่องฆ่าตัวตายเนี่ยพอโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าจะฆ่าตัวเองนะฮะมันจะไม่ฆ่าคนอื่นไอ้นี่อ้างว่าเป็นซึมเศร้าไม่กินยาแต่มันฆ่าสองศพซึ่งโดยหลักแล้วคุณหมอบอกเป็นไปไม่ได้ซึมเศร้าคือฆ่าตัวเองเท่านั้นปรากฏมันอ้างมันไม่ได้กินยาซึมเศร้าฮะและถ้าเทียบกับวงจรปิดที่เห็นว่ามันขับรถปาดเมียเนี่ยนะฮะแล้วก็ยิงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขายิงแบบไม่บรรยะบรรยังเลยเพราะยิงแบบเมียไม่มีโอกาสร้องขอชีวิตด้วยตำรวจเนี่ยคือท่านผู้การเนี่ยให้ลูกน้องไปเก็บปลอกกระสุนได้มาทั้งหมดสิบสามปลอกแล้วก็ไปเจอเพิ่มอีกสองเท่ากับว่ามันยิงเมียกับพ่อตาสิบห้านัดซ้อนนะฮะหลังจากยิงเสร็จสับเรียบร้อยขอตัดภาพไปวันนี้ก่อนตอนคุมตัวจะเอาไปฝากขังนักข่าวพยายามจะสอบถามอีกเพราะตอนแรกเนี่ยพอสอบเสร็จเขาก็ต้องส่งไปตรวจร่างกายเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยตำรวจไม่ซ้อมนะคุณไม่ได้เจ็บป่วยอะไรจากที่ตำรวจไปทำร้ายคุณนะนักข่าวเอามาแหย่ก็ไม่ตอบอีกฮะ
เป็นยังไงบ้างเครียดไหมครับพี่อยากบอกอะไรไหมครับพี่
บอกอะไรกับครอบครัว
พี่พูด
สั้นๆได้ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ครูอยากพูดอะไรไหมครับที่ครูอยากอยากขอโทษคนตาย
ขอโทษพี่พี่พูดหน่อยพี่
อันนี้
เครียดอะไรบ้างครับพี่
ขออนุญาตนะครับถอยถอย
คุณอยากพูดอะไรไหมคะ
รถอยู่ไหน พูดหนึ่งอยากพูดอะไรเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ
ใจไหมพี่ ครูครับ
ระวังระวังลงระวังลง
ผมฮะไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นวันนี้ผู้การเองเนี่ยก็ได้ออกมาอธิบายแทนเพราะแน่นอนมันต้องมีคำถามคือแรงจูงใจคืออะไรทำไมเองถึงฆ่าสองศพต่อหน้าลูกเองสองชีวิตปรากฏเจ้าตัวอ้างเนี่ยนะฮะนอกจากไม่ได้กินยาเครียดเห็นบอกประเด็นของเขาคืออะไรนะที่ต้องฆ่าเมียกับพ่อตา
คือแบบนี้เขาเขาบอกเขาว่ามีความหึงหวงและเขาก็เคยง้อตัวของอดีตภรรยาคนนี้มาหลายครั้งแล้วเขาก็รู้ว่าหลังจากเลิกกับเขาไปแล้วอดีตภรรยาเนี่ยก็ไปมีแฟนใหม่อยู่หลายคนพอง้อปุ๊บเหมือนแฟนเก่าเนี่ยคือคนตายคุณนิวเนี่ยเหมือนจะคืนดีแล้วก็ไม่คืนดีเขาบอกเหมือนถูกสงครามประสาทปั่นประสาทผมอยู่ผมก็เลยโมโหแล้วเมื่อวานผมตั้งใจจะเคลียร์ผมบอกให้เขาลงจากรถเขาไม่ลงผมก็เลยยิ่งโมโหก็เลยยิงฮะ
มีเสียงท่านผู้การนะฮะเป็นผู้ชี้แจงเรื่องนี้แทนฮะ
เกิดจากการหึงหวงนะครับ บอกว่ามีแฟนมาหลายคนแล้วพยายามปกปิดเรื่องแฟนปกปิดเรื่องเรื่องผู้ชายอ่ะนะครับโทรศัพท์ไปจากโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยรับสายมีการโทรตามสายเขามี เขาบอกว่าเขาโดนสงครามเย็น เครียด นะเครียดนะครับ
ฮะ ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าคนถึงสองศพนะฮะแล้วเอาจริงคือช่วงนี้อยุธยาคดีเยอะด้วยเห็นไม่รู้ผู้การนอนยังเห็นบอกคดีที่แล้วก็คืออะไรหมอเก่งใช่ไหม
ใช่ฮะ
หมอเก่งนั่นก็อยุธยาจำได้ใช่ไหมที่ไปเจอไอ้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
ไอ้ที่ว่าผงทองเกลือทองฮะ
เกลือทอง เนี่ยฮะแล้วก็ปรากฏว่าเพิ่งจบเรื่องเกลือทองเจอเรื่องทางด้านของไอ้เจ้าโชคฆ่าเมียกับพ่อตาสองศพต่อกันเลยนะฮะล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนที่คุมตัวเนี่ยโชคนะฮะผัวโหดเนี่ยปรากฏว่ามีเพื่อนโชคเห็นบอกว่าดอดมาให้กำลังใจซึ่งก็ไม่ผิดนะฮะเพื่อนกันย่อมให้กำลังใจนักข่าวก็เลยเอาไมค์ไปแย่ถามเพื่อนๆบอกว่าปมเนี่ยมันคืออะไรพี่ทำไมอยู่ๆคุณโชคก็ถึงฆ่าเมียกับพ่อตาอย่างโหดร้ายปรากฏว่าเพื่อนไม่อยากตอบคำถามฮะเป็นเพื่อนในวงดนตรีไทยบอกว่ามาให้กำลังใจพี่โชคเป็นคนดีแต่เวลาพี่โชคโมโหอารมณ์เขาจะร้อนที่ผ่านมาก็เคยระบายให้ฟังแต่ไม่เล่ารายละเอียดอยากรู้ให้ไปถามเจ้าตัวเองทำไปเพราะเก็บกดหลังจากนั้นเพื่อนทั้งสองคนแห่งวงดนตรีไทยก็ขึ้นรถเลย
สองศพ
ผมมาเยี่ยมน้องเฉยๆครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ตอนนี้
อ๋อก็คือ คือคนละนาดในวงครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรครับขออนุญาตครับ
ปกติเขาเป็นยังไงอะพี่นิสัยเขา
โอ้ผมเป็นคนขี้กลัวจะตายครับขออนุญาตครับผม
เหรอ แล้วแล้วพี่มารู้ตอนไหนอะฮะ
อ่ะรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับขอโทษไม่มีอะไรผม
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งพี่
ขอนิดเดียวพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่กังวลหรอก
สั้นๆสงสารเขา
ยังไม่รู้ สงสารเขา
เขาเป็นคนนิสัยดีครับครับผมเขาเป็นคนนิสัยดีอยู่
ให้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 เป็นข้อเท็จจริงได้ค่ะ
สงสารเขาพี่ผมว่าเข้าใจกัน
มันมัน ข้อเท็จจริงมันต้องฟังหลายๆเรื่องนะครับเนาะ
อ่าแต่เขามีความเครียดหรือว่าพูดบ่นระบายอะไรไหมกับคนใกล้ชิด
เยอะครับ
หรอ
ต้องคุยกับเขาเอง
บ่นอะไรบ้างครับพี่
อ่า
ผมพวกพวกคนใกล้ชิดเขารู้ครับขอโทษทีครับ
คือก็เข้าใจแหละเพื่อนก็คือเพื่อนคุณผู้ชมฮะก็ชื่นชมว่าพี่โชคเป็นคนนิสัยดีเดี๋ยวถ้าพี่โชคออกคุกก็เอาไปเลี้ยงด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะยิงได้ทั้งสองศพเนี่ยนะฮะแล้วลองเชื่อไหมว่าหลังถ้าพี่โชคออกคุกลองวัดใจเพื่อนน่ะกล้าเอาไปอยู่ด้วยไหมล่าสุดที่มันบีบใจที่สุดคืออะไรป่ะวันนี้น้องมิกกันวัฒน์ตามไปที่บ้านคุณย่าเพราะเมื่อคืนนี้จำได้ใช่ไหมฮะโชคพอมันฆ่าเสร็จเนี่ยมันขับรถไปหาแม่ก็คือย่าของเด็กๆนั่นแหละปรากฏว่าวันนี้ตอนมิกไปที่บ้านคุณผู้ชมฮะเราไปเจอว่าลูกอะร้องไห้ลูกสี่ขวบนะฮะมันจะมีภาพตอนที่น้องเนี่ยนั่งร้องไห้เนี่ยฮะแล้วร้องหาแม่เขารู้หรือยังว่าแม่เขาโดนพ่อฆ่าตายแล้วเนี่ยฮะ โอ้ตายแล้ว
ว่าฉันไม่รู้ลูกชายมาที่ ในเหตุการณ์แม่ บอกว่าแม่ ยิงยิงเมียตายเขาบอกว่า
ก็ไม่เชื่อ
ฉันก็ไม่เชื่อว่า
นี่คือตอนที่เราไปเจอทางด้านของแม่ของนายโชคนะฮะแล้วก็ไปเจอลูกของนายโชคกับลูกของน้องดารณีหรือว่าน้องนิว เด็กเรียกหาแต่แม่โดยมีทางด้านย่าคอยปลอบโยนล่าสุดเราก็ถามย่านีบอกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกของคุณย่ามันถึงก่อเหตุโหดขนาดนี้ ย่าก็บอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับเนี่ยนะฮะว่าทั้งคู่ชอบทะเลาะกันแล้วลูกของคุณย่าป่วยเป็นซึมเศร้าไม่ได้กินยาประกอบกับเห็นบอกว่าตอนที่ลูกฆ่าเมียกับพ่อตาตายลูกย้อนกลับมาบ้านลูกเล่าให้ฟังว่ามันโมโหที่น้องนิวไม่ยอมเปิดประตูมันเคาะจนกระทั่งมือเป็นแผลมันก็เลยบันดาลโทสะหยิบปืนยิงไปสิบห้านัด เราก็ถามคุณย่าบอกแล้วคิดไหมว่าลูกของคุณย่าเนี่ยมันผิดย่ายอมรับว่าลูกผิดนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ย่าอยากจะบอกกับสังคมเปิดหน้าโชควันนี้ตอนที่นั่งอยู่ในรถควบคุมผู้ต้องหาสักนิดหนึ่ง เราก็ถามย่าว่าแล้วแรงจูงใจที่มันต้องฆ่าเมียนอกจากทุบกระจกแล้วเมียไม่เปิดเนี่ยนะฮะมันมีอะไรอีกปรากฏย่าอ้างนะบอกว่าลูกชายฉันมันอ้างว่าหลานเจ็ดขวบนั่นแหละมาบอกบอกว่าแม่ไปกับเพื่อนชายคนนึงมันก็เลยทำให้ไอ้โชคเนี่ยมันเก็บกด ประกอบกับโชคเองเนี่ยนะฮะ เห็นบอกมีโรคประจำตัวถึงสี่โรคด้วย โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนโดนจับไปก็ไม่ได้เอายาเข้าไปนี่แสดงว่าทางด้านคุณย่ากลัวว่าลูกจะตายนะฮะแต่อีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยตายไปแล้วสองศพถามว่าแล้วต่อไปเด็กใครจะดูแลย่าบอกย่าจะดูแลเองใช่ไหม
ใช่ฮะย่าบอกจะเลี้ยงไว้จนกระทั่งรอลูกชายออกจากเรือนจำมา
เขาบอกว่าแม่หนูจะไม่มาหนูติดต่อแม่ไม่ได้โทรไม่ได้อะไรไม่ได้เลยหนูก็เลย ต้องเอาลูกมามาฝากแม่ก่อน หนูจะไม่หนีไปไหนหนูยอมรับสารภาพเขาบอกเขายิงยิงเมียตายบอกเฮ้ยจริงเหรอยิงเมียยิงพ่อตาตาย เพราะเขาโดนกระทำเขาบอกอย่างนี้เขาโดนด่าไปถึงรับลูกเนี่ยไปถึงกระไดบ้านไปรับลูกเสร็จ เขาก็ด่า เขาด่าบอกลูกชายเนี่ยเขาบอกว่า พ่อมึงมัน ลูกชายก็ไม่ได้ว่าอะไร ลูกชายก็ถือว่าเมียเขาอะอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็พาลูกตามไปที่ที่เขาไปอเต้นอาราบิกนี่เขาเล่าให้ฟังนะ
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้สั้นๆเราฟังแต่ครอบครัวมือปืนฟังข้างเดียวไม่ได้นะฮะเพราะคนตายไม่มีสิทธิ์โอกาสจะมาร้องขอชีวิตเลย ล่าสุดคุณผู้ชมครับเราไปเจอญาติคนตายมั่งญาติน้องนิวคุณผู้ชมรู้เปล่าว่าญาติน้องนิวเปิดใจกับเราบอกว่าเอาจริงนะไอ้เนี่ยมันโหดมากมันโหดที่ทำให้เมียเนี่ยไม่อยากคืนดีกับมันคืออะไรไหมฮะตั้งแต่ตอนเมียท้องมันก็เตะมันก็ตีเมียมาตลอดเปิดภาพญาติเขาขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะเพราะวันนี้เราตามไปที่งานศพใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราไปเจอคุณอรวรรณเป็นญาติของน้องนิวคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าญาติเนี่ยเล่าความโหดเหี้ยมนะฮะของไอ้โชคให้ฟังบอกว่าหนึ่งตั้งแต่เมียมันท้องมันก็เตะมันก็ซ้อมเมียมันจริงๆน้องนิวเนี่ยยอมมันมาตลอดนะฮะก่อนที่น้องนิวจะขอเลิกเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องนิวบอกว่าหนูอยู่กับมันไม่ได้แล้วสิ่งที่โชคทำรุนแรงที่สุดถ้าซ้อมเมียน้องนิวบอกยังพอทนแต่มันซ้อมพ่อตากับแม่ยายนะฮะก็คือไปซ้อมพ่อกับแม่ของน้องนิวซ้อมพ่อกับแม่ของน้องนิวหลายครั้งนะฮะจนกระทั่งบาดเจ็บคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมทำไมเมื่อวานนี้มันถึงกล้าฆ่าพ่อตาเพราะมันเคยตีพ่อตากับแม่ยายมาแล้วดังนั้นเมื่อวานมันก็เลยกล้าฆ่าทิ้งวันนี้ญาติเขาก็เลยขอความเป็นธรรมว่าที่ผู้หญิงไม่คืนดีเพราะไอ้โชคมันโหดลองฟังเสียงญาติดูหน่อยฮะ
คงจะเป็นการหึงหวงมากกว่านะคะ ไม่เราเราเราไม่รู้ต้นต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเพราะเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะนิวเขามาบอกกับแม่เขามาบอกกับแม่เขาบอกว่าเขาโดนทุบโดนตีเขาทนไม่ไหวเขาจะโดนซ้อม ตอนที่ท้องด้วยค่ะตอนที่ท้อง
ครับ
ก็ตัวเขาเขียวอะค่ะตัวเขาเขียวแล้วก็เขาก็มีมีแผลมาหาแม่เขาแม่เขาก็ช่วยดูแลแล้วก็รักษาให้ช่วงช่วงแรกก็เขาก็รักกันเขาก็ไม่ไม่เลิกตามที่แม่เขาบอกหรอกค่ะ
ครับ
เขาก็เขาก็อยู่ด้วยกันเขาก็ด้วยความที่เขารักกันเขารักกันมาเพราะว่าเขาเคยแบบว่าเขาเคยเอาปืนมาแบบว่า จ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปืนมาจ่อจะยิงพี่นิวเลย
ค่ะคนที่แบบมายิงเขาวันนั้นอะมายืนด่าเขาตรงเนี้ยพี่บางเขาก็สู้ไม่ได้
พี่โชคมายืนตรงนี้
ใช่ค่ะมายืนด่ามายืนว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้พี่บางเขาก็ไม่มีหัวคิดที่จะตอบโต้หรืออะไร